ริเวณนี้ เรียกดอยจิกจ้องนะครับ เป็นเส้นแบ่งเขตระหว่าง อำเภอปายกับปางกะผ้าฝั่งขวานี่ปางกะผ้า ฝั่งซ้ายเขตอำเภอปายนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะอยู่กันตรงนี้นะครับป้าย ผมตั้งไว้มีสวรรค์7ชั้น วันนี้เราจะไปถึงชั้นไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ ก็ตรงนี้เป็นของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายก็ ทำเงินเก็บเงินรายได้เนาะ ก็อันนี้เป็นราคาเดิมเมื่อก่อนนี่ฝรั่ง 400เด็ก 200 เดี๋ยวนี้ก็อันนี้มาแล้วครับ
พรีเซนเตอร์ค่ะชีพรีเซนเตอร์ค่ะ
ครับผม ก็ตอนนี้ลดราคาละเหลือ200กับ100คนไทยก็30เด็ก20นะครับ ถ้าอายุ60กับพระก็ฟรีเชิญขึ้นได้
บวชเลย
ยังไหมครับยังไม่ถึงใช่ไหมถ้ายังก็ไปจ่ายเงินด้วยเอ้ยยังไม่ให้นะครับ
ยัง
จิกจ้องก็คือถ้าจะมีคนหาว่ามาจากไหน จิกก็คือ มีสองอันคือปลายของร่มไอ้ตรงแหลมๆเนี่ยเพราะตรงนั้นมันจะแหลม
อ๋อ
เนาะครับเนาะ
กลางจ้องจิกจ้องอ๋อ
ก็คือล่มแหวนล่มล่มจิก
จ้องแปลว่าล่มจิกจ้องก็คือไปล่ม
แต่ ถ้าภาษาไทยใหญ่ก็จิกจ่องไปถึงมุมสูงๆของบ้านจิกจ่องนะครับ
กลางให้
อาจารย์กลางเป็นจังหวัดอาจารย์ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับ ไปจุดสวรรค์ชั้นหนึ่งก็คือ เขาเรียกผาขาสัน ตรงนี้
หาค่าสัตว์
ตรงนี้เป็นหน้าผาสูง
เอาละเว้ยสัตว์จริง
เสียวนะครับ
อย่านะเธอ
จุดที่สองก็ ตรงนี้ครับระเบียงตรงนี้แต่ระเบียงตรงนี้เป็นระเบียงใหม่ละนะครับอันนี้เป็นรูปเก่าอยู่ ตอนหน้าหนาวจะเห็นทะเลหมอก
โอ้ยนี่ทะเลหมอก
เนี่ยอันนี้จุดที่สองเราจะเดินหากันนะครับ จะ ประมาณหลายพันแคลอรี่อยู่นะครับจากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับแล้วก็ไปจุดที่สามสวรรค์ชั้นสามก็ หินเดียวดายนะครับ ตรงนี้
เอาละเว้ยใครจะเดียวดาย
จุดที่สี่นะครับจุดที่สี่ก็เป็น ต้นเคียงกัน
ต้นอะไรคะ
ต้นสารพีป่า
อันนี้คือนั่งรถขึ้นไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ตรงนี้ไอ้สองจุดนี้ว่าจะให้ทดลองเดิน
อ๋อ
ตอนนี้ก็อยู่ติดถนนเราผ่านพอดี แต่ถ้าอยากเดินก็ทั้งหมดนะครับ ถึงตรงนี้ประมาณ 4.5 กิโล
เดี๋ยว
แต่1
เสียสละ
ถึง 1.3 กิโลแรกนี่จะเหนื่อยหน่อยมันจะชันอย่างเดียว จาก 1,500 ตรงนี้ 1,500 ขึ้นไปประมาณ
นอนหลับเป็นตาย
1,600 นะครับ
หลับตา
อันนี้ชั้น4นะครับชั้น5ก็ มอง ต้นไม้ไต่เขานะครับตรงนี้ บางวันก็จะเห็นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ
อืม อ๋อดอยหลวงเชียงดาว
เห็นถึงเชียงดาวเลยเหรอคะ
เห็นครับ
เลยเหรอ
โอ
เชีย้งดาวมันไม่ได้ติดแนวเชียงใหม่เชียงรายแถวนู้นเหรอ
เชียงดาวติดกับปลายครับ มีส่วนหนึ่งติดกับปลาย
ติดกับปาย
ครับผม
และอีกฝั่งก็ติดกับเชียงราย
ครับไม่มันจะ
อยู่ตรงกลาง
ติดกับฝางมันเป็นกลาง
ฝางอ่ะเพราะว่าเอาก็อะไรสงสัยไงเห็นหัวหน้าบอยอยู่ก็ต้องเชียวดาวตรงนั้น
ฝางและเชียงราย ครับ นี่ครับ
นัดกันมาตรงนี้กันหรือเปล่า
ได้ครับ แล้วก็อันนี้ชั้น 5นะครับชั้น6ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ อยู่ใกล้ๆกับโรงอาหารนะครับเดี๋ยวเราไปทานหมูจุ่มกันตรงนี้ ทานหมูจุ่มสูงที่สุดในประเทศไทย
อืม
เพราะที่อื่นมันไม่มีขาย
และที่ข้างบนเนี่ยไม่มีหมู่บ้านเลยใช่ไหมมีแต่เจ้าหน้าที่
ไม่มีครับ ไม่มีครับ อันนี้ก็รายการเต็นท์นี่ครับมีการเต็นท์
กี่ปีแล้วที่หัวหน้าทำ
ประมาณ จะเข้าปีที่4แล้วครับ นะครับ
ไม่กี่ปี
แล้วก็นี่เป็นบ้านพักนะครับ
ก็ถือว่าทำได้เลยนี่
นี่เป็นบ้านพัก อาจารย์สนใจก็มาพักได้
สังขารนะไม่ไหว
นะครับแล้วก็ สวรรค์ชั้น7ก็คือสูงที่สุดนะครับ 1,933 เมตรก็ จากอาคารนี้ไปอีกประมาณ600 เมตร
อ๋อ
เดินขึ้นไปพิชิตยอดดอยสูงสุด
เอาไว้เอาไว้อาจารย์
นี่อาจารย์รัศมีเขารู้จักกันไหมเนี่ย
ที่ทำไอ้เรื่องถ้ำ
เรื่องภาพ
โรงรักอะไรนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ดร.รัศมีเนาะ อันนี้เป็นมุมสูงที่เราอยู่ข้างบนถ่ายมาที่อาคาร
อาจารย์ไปดู
ถ่ายที่อาคารนี้นะครับ จะเห็นเป็นรูปนี้ นี่ครับ นี่เป็นรูปนี้ เราอยู่บนยอดตรงนี้ เราถ่ายรูปมุมลงมาจะเป็นรูปนี้ กลางคืน
ก็ถือพัฒนา
จากบ้านพักขึ้นไปตรงหอพันที่เจ็ดเดินไกลเท่าไหร่
600 เมตรครับ 600 เมตร
สี่
แสดงว่าถือว่าพัฒนาเร็วนะหัวหน้า
ครับ
ถ้า4 ปีแล้วพัฒนาเป็นไอ้ที่ท่องเที่ยว
ครับ เราได้งบจากกรมทำบ้านพักทำอาคารทำนะครับแล้วก็งบจังหวัดก็มาช่วยเรื่อง ปรับปรุงภูมิทัศน์ทำ
อืม
ถนนขึ้นไปเมื่อก่อนเป็นทางลูกรัง
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้เป็น ซีเมนต์หมดแล้วนะครับ
อืม
ประมาณนี้
ผมถามได้ไหมครับ
ครับ
ที่นี่มีเสือด้วยเหรอครับเห็นโลโก้เป็นรูปเสือ
อ๋อเขาก็ถามเหมือนกันแต่ว่าเสือก็คือคล้ายๆพยัคฆ์ไพรเป็นตัวแทนว่าเราเป็นเสือคุ้มครองป่าประมาณนี้
อ๋อแต่ว่าไม่มีใช่ไหมครับไม่มีเสือ
ไม่มีครับเสือโคร่ง
ไม่อยากเจอ
อ๋อ
ไม่มีครับมีแต่พวกเสือ
อ๋อ
อะไรนะ
เสือไฟ
เสือไฟเสือปลาเสืออะไรครับ
อ๋อ
เสือผู้หญิงด้วยไม่ใช่
และ เออ
<laughs>
อันนั้นถ้าจะเยอะ
แล้วผมถามอีกนิดนึงครับคำว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากับอุทยานแห่งชาติอะมันต่างกันตรงไหนครับ
ต่างกันยังไง
อ๋ออุทยานแห่งชาติจะเน้นจุดท่องเที่ยวที่มีความสวยงามแต่เขตรักษาพันธุ์นี่จะเน้นเรื่องการอนุรักษ์แต่ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยในเขตรักษาพันธุ์ก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ
การท่องเที่ยว
น่าจะมาทำการอนุรักษ์คล้ายๆว่าใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ
อ๋อ
เปิดเป็นคล้ายๆว่าเปิดเป็น
แหล่งท่องเที่ยวด้วย
ตรงไหนที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะก็เปิดเที่ยวเดินศึกษาธรรมชาติอะไรได้
ก็ เป็นเรื่องของการศึกษาธรรมชาติ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม อย่างเขตรักษาพันธุ์นี้เนี่ย มีที่เที่ยวเยอะกว่าอุทยานอีก
อืม
แล้วเก็บเงินได้เยอะที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนปี66ได้12 ล้าน จากเคยเก็บได้4 ล้าน แล้วปี 67ที่ผ่านมาก็ได้
อืม
9.5 ล้าน ปีนี้ถึงกรกฎาคมนี่ประมาณ7.5 ล้านละ
โอ้เก่งเลยนะก่อนปิดงบ
ครับ
เป้าอยู่ที่
9 ล้าน
9 ล้าน
เพราะเราจะไปสู้กับอะไรนะเขาป่าบางคามไม่ได้เขาป่าบางคามที่เป็นอ่างมรกต อันนั้นปีหนึ่งได้ประมาณ 30 ล้าน
เขาป่า กระบี่
ก็มีครับ
อ๋อนั่น
อันนั้นเป็นเขตรักษาพันธุ์นะ
เอาเหรอ
ครับ
เราไม่เคยไปอาจารย์
แล้วก็ ไปสิ
ไปไหมอะไรอันไหนนะ
ที่
ไอ้
ที่
เดินไกลๆอ่ะ
สระมรกตน่ะ
ที่เขาป่าบางคามที่ต้องเดินเข้าไปสัก 2 กิโล3
สระมร
กิโล
ใช่
ก็คือสองมรกตหรือเปล่า
สระมรกตไงที่กระบี่อ่ะไปที่เราไปเรื่องตกปลาเราไปกันบ่อยแล้วฝรั่งเพียบ
อ๋องั้นก็ไปอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อันนั้นหัว400คิดดูอ่ะ
วันละ400เออใช่
แต่ผมเป็นแชมป์ปีหนึ่งปี 65 ได้แชมป์ได้5
อืม
ล้านบาท เพราะฝรั่งไม่เข้าประเทศไทยเพราะเป็นโควิดไง
เหรอ เออ
<laughs> มีแต่มาคนไทยเที่ยวก็ทางนี้จะเยอะหน่อย
เออเออเออเข้าใจละ
ที่มีคนไทยเที่ยวเยอะเหรอครับ
ก็ตอนนั้นทั้งไทยทั้งจีนเลยแต่ฝรั่งจะหายไปเยอะช่วงโควิด
อ๋อ
นะครับ
อืม
อันนี้